สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่เพโทรมี วันนี้นะคะเราจะมารีวิววิตามินทั้งหมดที่เรารับประทาน ดูแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เยอะจริงๆ แต่ว่ามันก็เป็นวิตามินที่ช่วยเราได้เยอะจริงๆเหมือนกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น วิตามินเสริมเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมา unbox แกะกล่องรีวิวกันนะคะ วิตามินอาหารเสริมนะคะที่ เราทานเองนะคะแฟนทานนะคะที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวิตามินที่นี่มีเยอะมาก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 เลยนะคะ คือเพื่อนๆไป ร้านขายยานะคะ ไป chemist เนี้ย เพื่อนๆก็จะ เห็นแบบทั้งซอยทั้งตรอกเนี่ยทุก section เนี่ยคือเป็นวิตามินหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็น ได้รับการรับรองแล้วกัน แล้วก็ ในเรื่องสุขภาพหรือในเรื่องอาหารเสริมหรือในเรื่องวิตามินนะคะ เขาเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ มี การรับรองมาตรฐานที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็คนก็ ทานกันเป็นปกตินะคะ ซึ่งมันก็คือวิตามินเราก็คือช่วยบำรุงร่างกายซ่อมแซมในส่วนที่เราขาดหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวส่วนหนึ่งนะคะที่เรา ทานเป็นประจำนะคะ ก็คือ มันก็พอเรามาอยู่ต่างประเทศนะคะ ด้วยอากาศหนาวด้วย ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ต่างๆ มันอาจจะไม่เหมาะกับคนเอเชีย หรือว่าไม่เหมาะกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายปัจจัยมากเลยนะคะ หรือแม้แต่แบบ ด้วยอายุเราเยอะขึ้นหรือด้วยการทำงาน เพราะว่าที่นี่เวลาเขาทำงานคือ work hard มากหรือบางอย่างแล้วคือเราใช้แรงงานนะคะ การที่เราใช้แรงงานเราก็ต้องการวิตามินเสริมนะคะ ต้องการให้ร่างกายเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีสารอาหาร มีส่วนที่ช่วยซ่อมแซมนะคะ ไม่ว่าจะการนอนหลับพักผ่อน การทำงาน การเหนื่อยล้า วิตามิน หรือโปรตีนอะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราดีขึ้นนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ วิตามินที่ออสเตรเลียนะคะ ที่เราได้ทานทั้งหมดนะคะ โอเค อันดับแรกเลยนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Hair Skin Nails นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆนะ เรามานะ นิ้วเราเล็บเราอะค่ะ คือขาวๆขาวๆ แล้วก็บางทีอะค่ะ เราทำงานหนักนะ โดยเฉพาะใครที่แบบว่าทำงานโรงงาน หรือว่าทำงาน หรือแม้แต่เราบาริสต้าอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องใช้มือความร้อน แล้วก็เจอความเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกาแฟอะค่ะ จับจักจับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปล้างแก้วล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือ Hair Skin Nail นี่คือช่วยทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่ผมนะ เรามีผมงอก แล้วก็ผมร่วงนะคะเพื่อนๆ แต่พอเรากินตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าผมร่วงมันน้อยลง แล้วก็เล็บเราที่เป็นจุดขาวๆก็หายขึ้นนะคะ สำหรับเราแล้วเราว่ามันช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะ เห็นผลตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบทั้งผม ทั้งสกิน แล้วก็ทั้งเล็บของเรานะคะ อันนี้ก็คือของ Swisse เนาะ หมายถึงว่าแบรนด์นะคะ Swisse ก็เขาเขียนว่า Ultra Boost Hair Skin Nails นะคะ Support Collagen Production to Maintain Glossy Hair นะคะ แล้วก็ Strong Nail แล้วก็ Radiant Skin นะคะ Body and Beauty นะคะ อันนี้ก็คือได้ 100 เม็ดนะคะ นี่ ตัวนี้ดีมากค่ะเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะ ต่อไปนะคะก็คือวิตามินซีค่ะ ตัวนี้นะเป็นวิตามินซีบวกซิงค์นะคะ นี่ อันนี้ที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เป็นของ Nature's Way นะคะ อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นแบบมีหรือว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เยลลี่ค่ะ ที่กินง่ายแล้วก็สำหรับแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้ ที่นี่มีแบบกัมมี่หลายอย่าง หลายวิตามินมากเลยนะคะ แทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครแบบว่าโอเคเราไม่อยากกินแบบเม็ดพร้อมกับน้ำใช่ป่ะ เราอยากกินแบบเด็กๆ เป็นกัมมี่อะไรเงี้ย ก็พกพาง่ายแล้วก็หยิบกินให้ดูนะ ซึ่งเราก็ชอบมากเหมือนกัน แฟนเราก็ชอบนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่มันจะเป็นเยลลี่แบบนี้ เห็นไหม อ้าวก็กินเลย มันจะผสมน้ำตาลนิดนึงนะ อร่อย ส่วนใหญ่เขาจะให้เด็กๆกินแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราว่ามันพกพาง่าย แล้วก็กินง่ายสำหรับเรา แบบคือว่าจะออกไปข้างนอกแล้วก็หยิบกิน1เม็ดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องดื่มน้ำวิตามิน 30 mg นะคะ แล้วก็มีซิงค์ 2.5 mg นะคะ ก็เป็นวิตามินซีค่ะสำหรับแกมมี่ นี่ได้ 120 เม็ดนะคะ อร่อยตัวนี้แนะนำสำหรับใครที่ชอบทานแบบเหมือนขนมอะไรอย่างงี้ ต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือ fish oil นี่ fish oil นะคะ น้ำมันปลา คือจริงๆแล้วเราก็กินตั้งแต่เด็กแหละ ใช่ไหม พ่อแม่ให้เรากินอะไรเงี้ย แต่ว่าพอยิ่งโต พอพักหนึ่งเราก็จะไม่ค่อยได้ทานวิตามินนะ ของเราอย่างช่วงมัธยมมหาลัยเนี่ย ก็ไม่ค่อยทานวิตามินนะ มาทานอีกทีก็คือตอนทำงานเนี่ย เริ่มรู้สึกว่า อุ๊ย ร่างกายเรา เหมือนขาดสารอาหารอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มหาวิตามิน ทานอาหารดีมีประโยชน์อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ fish oil ก็เป็นส่วนสำคัญนะ น้ำมันตับปลา ก็คือเรื่องของ support หัวใจนะคะ อันนี้เขาก็บอกเลยว่า why fish oil นะคะ natural source of omega 3 support heart นะคะ brain eye and joint health นะคะ ก็คือช่วยเรื่องของหัวใจ สมอง สายตา และก็รอยต่อของร่างกายนะคะ แล้วก็ mood balance ด้วยนะคะ ทำให้อารมณ์ของเรานะ balance นะ นี่ เม็ดก็จะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ อันนี้กล่องใหญ่เพราะว่าเราทานกันแทบทุกวันนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เม็ดใหญ่ๆเลย นะคะ แล้วก็ทานง่ายนะที่นี่แบบวิตามินเขาแบบไม่มีกลิ่น อะไรแบบชัดเจนไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ย ถ้าแบบไม่รู้นะตอนเด็กๆที่พ่อแม่ซื้อให้เรามันมีกลิ่นแบบทำให้เราไม่อยากกินอะ <laughs> แต่อันนี้มันไม่มีนะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือพออายุเยอะแล้วก็สำคัญนะคะ กับตัวนี้ก็คือกลูโคซามีนค่ะ กลูโคซามีนนะคะ ก็คือสำหรับรอยต่อของกระดูกนะคะ เพราะว่าเราเดินเยอะแต่ว่าอันเนี้ยเม็ดใหญ่มากเพื่อนๆดูสิ นี่นะคะ คือวิตามินที่นี่เขาให้แบบปริมาณจุใจแล้วก็ขนาดแบบครบมากนะคะ อันนี้ก็คือกลูโคสมีนนะคะ เป็นจอยส์เนาะ จะบอกว่าอะไรดี ก็คือเหมือนเรื่องของจอยต่อกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ ข้อเข่าอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีที่นี่นะคะ เราเดินเยอะ <laughs> ต้องบอกว่าเราทำงานแบบว่าเรียกว่าลุกนั่งเยอะนะคะ แล้วก็ยืนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ข้อต่อของเราพอเราอายุเยอะนะ ข้อต่อก็สำคัญนะ บางทีเราก็ปวดแข้งปวดขาอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไป อันนี้คือเป็นวิตามินซีแบบทั่วไปนะคะ แบบว่าเป็นแท็บเทเบิลนะคะ เป็นเม็ดนะ อันนี้นะ สำหรับเรานะ อันนี้ก็กินง่ายเหมือนกัน อร่อยนะ บางทีเราก็แบบว่าเอาใส่ลิ้นแล้วก็อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินได้เลย ต่อไป แมกนีเซียมนะคะ นี่ แมกนีเซียมก็สำคัญนะคะ เซียมนะคะ helps relieve and reduce muscle cramps นะคะ mild spasms when dietary intake is inadequate bone and muscle health นะคะ ก็คือแมกนีเซียมนี้นะคะ จะช่วยเรื่องของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็เหมือนกันนะ ก็คือว่าเราใช้งานหนัก <laughs> คือเราเป็นประเภทแรงงานนะคะ เราต้องการแคลเซียม แมกนีเซียม ซิงค์ แล้วก็พวกอะไรจอยนะคะ อย่างตัวแมกนีเซียมนี้นะคะ เขาก็ให้มาเม็ดใหญ่มากเพื่อนๆ นี่ค่ะ คืออันนี้ก็คือต้องกินเหมือนกันนะคะ ต่อไปตัวนี้คืออยากจะบอกว่ามีติดบ้านนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย แต่มันมีช่วงหนึ่งที่เราป่วยไอไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเหมือนอาการเหมือนโควิดอะไรเงี้ย เราก็ซื้อตัวนี้มา Lung Health Support นะคะ ก็คือตัวนี้เขาเขียนไว้ว่า Support Lung and Respiratory Health นะคะ Maintain a healthy immune system นะคะ Antioxidant หรือ Immune Health นะคะ อันเนี้ยมันดีมากๆอะ แล้วเราก็คือกินวิตามินปกติ เขาก็บอกว่าให้เรากินพวกวิตามินซีคือตัวนี้มา แล้วเราก็กิน คือเรารู้สึกได้เลยว่ามันช่วย เพราะว่าอันเนี้ยล้างก็คือมันช่วยเรื่องปอดของเรานะคะ เราก็เลยแบบว่าคิดว่าตัวเนี้ยสำคัญ ถ้าเกิดแบบเราไม่สบายเป็นไข้ หรือว่า ไอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีอาการคล้ายๆโควิดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องของปอดเรานะคะ เราก็เลยต้องมีติดไว้เลยนะคะ เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่อันนึงนะ แต่ว่าอันนี้มันคือเป็นวิตามินนะคะ ก็คือ Immune Health เนาะ ก็คือช่วยได้จริงๆนะคะ เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ สีแบบนี้นะเพื่อนอ๋อสีดำๆนิดนึง นี่ค่ะ ก็ทานไปนะ แต่ว่าคือทานเฉพาะแบบช่วงที่เรามีอาการรู้สึกว่าไม่สบายหรือว่าไอหรืออะไรเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะกินนะ ไม่ได้กินเป็นประจำนะสำหรับวิตามินตัวนี้เนาะ ไม่ได้หาซื้อง่ายเหมือนกันนะ ที่นี่ก็ไม่ได้เห็นตลอดนะ ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ดีมากตัวนี้ ต่อไปอันนี้สำหรับคุณผู้ชายนะคะ นี่คือของแฟนเราเนาะ ก็คือ Men's Multi Vitamin นะคะ Multi Vitamin ก็คือ support health stress response energy production on science ก็คืออันเนี้ยช่วยเรื่องของความเครียดนะ ให้การทำงานของเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นมัลติวิตามินนะคะ อันเนี้ยเขามีทั้งแบบสำหรับผู้ชายสำหรับผู้ชาย 50 บวกสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้หญิง 50 บวก ก็คือสำหรับวัยรุ่นกับผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งมีหลายหลายเวอร์ชันมากนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นมัลติวิตามิน อันนี้แฟนเราชอบกิน เวลาที่เขาแบบต้องคิดงานหรือว่าพักผ่อนน้อยหรือว่าทำอะไรเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกินตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงร่างกายหรือความเครียดหรือว่าสมองให้แบบว่าสามารถ productivity มากทำงานได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เห็นเขาบอกว่าก็ดีนะ เพราะว่าเขาซื้อติดไว้ประจำเลย เขากินประจำแล้วก็ซื้อหมดก็ซื้อใหม่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดออกสีเทาๆ เขียวๆ นะ นี่ค่ะ อันนี้มัลติวิตามินนะคะ ใครที่แบบว่าต้องใช้ความคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเครียดหรือมีความเครียดมีความกังวลอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องของการคลายเครียดคลายความกังวลทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ energy ในการทำงานนะคะ ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นตัวขายดีอันดับต้นๆ <laughs> เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นตัวที่หายากด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับที่นี่หาไม่ยาก แต่สำหรับที่ไทยอะหายาก เพราะว่าเคยมีน้องที่ทำงานเหมือนกัน เคยซื้ออะไรเงี้ยค่ะ เขาเคยถามว่า เออที่ออสเตรเลียมีตัว sleep ไหม เพราะว่าที่ไทยหายาก เพราะเขาเป็นคนที่ นอนหลับยากค่ะเป็นคนนอนหลับยาก แล้วก็อันนี้คืออย่างที่บอกไป แฟนเราเป็นคนนอนหลับยากมาก คือได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยเขาก็จะตื่นนะคะ หรือว่าแสงในห้องอะไรเงี้ย ถ้ามีแสงลอดเข้ามานิดหน่อยเขาก็จะตื่นนะคะ ดังนั้นทุกอย่างต้องมืดสนิท ห้ามส่งเสียงดังอะไรเงี้ย ทุกอย่างเลยนะคะ เขาก็เลยต้องมีตัว sleep นี้นะคะ ซึ่งตัว sleep นี้นะ ช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนของเราสมบูรณ์ เขาเรียกว่าอะไร หลับลึกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ผ่อนคลาย ร่างกายผ่อนคลายอะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะ มันก็เขียนไว้ว่า sleep assist natural restful sleep นะคะ แล้วก็ health relief nervous tension นะคะ sleep support นะคะ support ในการนอนของเราให้ เป็นธรรมชาติ แล้วก็พักผ่อนอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ทำให้ใครที่นอนหลับยากก็คือต้องกินตัวนี้แล้วกันก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งโอเค อันนี้เป็นของ Blackmores บ้าง วิตามิน B12 นะคะ อันนี้ต้องบอกว่า เราซื้อเพิ่มเพราะว่าเรื่องของผม เรื่องของการไหลเวียนของเลือดเลย เพราะว่า ตอนนั้นคือผมร่วงเยอะอะไรเงี้ย นอกจากตัวนี้แล้วเราก็ต้องการ B12 ในการเสริมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีผมงอกงอกเร็วอย่างเงี้ย เราอาจจะขาดสารอาหารหรือขาดวิตามิน B12 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ วิตามิน B12 support energy levels แล้วก็ assist health red blood นะคะ cell production นะคะ ก็คือเขาก็เข้าไปช่วยเราในระดับเซลล์เลยนะคะ ก็คือทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของเซลล์ การไหลเวียนของเลือดของเซลล์เลือด แดง เม็ดเลือดแดง แล้วก็เซลล์ดีขึ้น แล้วก็ support เรื่องของพลังงานนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่า คือเวลาที่เราทำงานหนักๆ เราก็จะมีปัญหาหลายๆเรื่องในร่างกายของเรานะคะ แน่นอนเรื่องวิตามินซีเราต้องกินอยู่แล้ว เรื่องน้ำมันตับปลาเราต้องกินอยู่แล้ว บำรุงสมองสายตาร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของกระดูกนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพแบบว่าถ้าเราเจ็บป่วยและมีอาการอะไรอย่างเงี้ย บางวิตามินก็จะช่วยเราได้จริงๆนะคะ แล้วก็เราก็ที่นี่เขาวิตามินของที่นี่เขาก็จะมีเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยนะคะ ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะปอดตับ จอยผิวพรรณด้วยนะคะ ที่นี่มีแบบ skin มีเยอะมากๆเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็สามารถทักมาได้นะ แล้วก็ส่งกลับไทยนะคะ ก็จะมีเรื่องค่าส่งด้วยค่ะ คือจริงๆแล้ววิตามินอ่ะมันอาจจะไม่ได้แพงมาก แต่มันมีค่าขนส่งนะคะ บางทีค่าขนส่งมันอาจจะแพงนะ มันค่อนข้างแพงเลยสำหรับที่นี่นะคะ ค่าของเราก็แล้วเราก็ส่งแบบว่า คือเราไม่ได้ไปสต็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือส่งไปเลย ส่งไปถึงเพื่อนๆเลย ไปบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าในรอบนั้นเงี้ยมีคนสั่งเยอะๆ เราอาจจะส่งไปที่บ้านแล้วให้ที่บ้านกระจายสินค้าก็จะถูกลงค่าส่งใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราส่ง door to door อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่าส่งที่แพงนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเพื่อนๆสำหรับการส่ง เพราะว่าปกติถ้าแบบเร็วแล้วอ่ะก็ประมาณแบบ2สัปดาห์แล้วเนาะ แบบว่า กว่าจะรอบส่ง เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งทุกวันนะคะ ที่นี่เขาก็มีรอบส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ week นึง ส่งเป็น week week ถ้าวันนี้ week นี้เราไปไม่ทันก็อาจจะเป็น week หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปถึงไทยแล้วของก็กระจายเร็วนะคะ ก็ 3-5 วันเมื่อก็ได้รับตามไปรษณีย์แต่ว่าถ้าจากที่นี่เนี่ยมันก็อาจจะ2 week ถึง1เดือนถึง4 week อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแจ้งเพื่อนไว้ก่อนนะ คือถ้าใครรีบอะไรเงี้ยก็อาจจะสั่งจาก Shopee Lazada อะไรก็ได้ แต่มันก็มีหลายคนเคลมว่า บางทีก็กลัวว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าจากเราของเรานี่คือ confirm ว่าของแท้แน่นอน เพราะว่าซื้อจากร้านขายยาที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เขาจะมีป้ายติดไว้ว่าทุกอย่าง made in Australia นะคะ ก็ แจ้งเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างเข้มงวดนะคะ ในเรื่องของ product ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารการกินเรื่องของสุขภาพของคนนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ ตัวไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะวิตามินมันก็ จะบอกว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองไหม มันก็สิ้นเปลือง แต่ว่ามันก็เป็นของที่มีประโยชน์นะคะ คือพอเราทานแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้น ตัวไหนที่เราทานแล้วเราโอเค happy เราก็จะบอกว่าดีนะ แต่ตัวไหนที่แบบว่าโอเค กินแล้วเฉยๆ เราก็ไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเงี้ย แต่มันก็แล้วแต่บุคคลอีก เพราะว่าแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางละอย่างเราเนี้ยผมร่วงผมงอกปัญหาเล็บมืออะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของวิตามินอะไรเงี้ย โอเคเราก็ทานผักทานอะไรไปนะคะ แต่ว่าวิตามินมันอาจจะยังไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ ในปริมาณที่เราทานในแต่ละวันเนี้ยเราก็เสริมด้วยวิตามินแล้วอันเนี้ยเขาก็คือมีมาตรฐานมีการรับรองของแบบ อาหารและยาคือ ผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศเขาค่อนข้าง concern หลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ บางอย่างที่แบบจำหน่ายขายออกไปอย่างเงี้ยก็ต้องได้รับการรับรองที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกของเพื่อนๆนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ คลิปหน้าเราก็จะมารีวิวเรื่องของ เวชภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ จากออสเตรเลียกันนะคะว่าใช้ดีไหม เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรที่จะมาแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย